สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ทั้งสองฝึกฝนร่วมกันมา จนถึงเวลาทานอาหารกลางวัน ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเติมเต็มพลังวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เมื่อไปถึงโรงอาหาร พวกเขาก็ต้องพบกับความประหลาดใจครั้งใหญ่ เฮ้ย สหายทั้งสอง ข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าสามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ดีมาก เพราะน้องสาวคนนี้กลับมาแล้ว เจ้าจะไปรอบชิงชนะเลิศ โดยไม่มีข้าได้อย่างไรกัน เซียวเซียวพิงประตูโรงอาหารอย่างมีความสุข ขณะที่นางพูดออกมา พร้อมกับจ้องมองไปที่หัวอี้ห่าวและหวังตง ซึ่งกำลังเดินเข้าไป ทั้งสองคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก พวกเขารีบเดินไปหานาง หัวอี้ห่าวจึงรีบถามว่า เซียวเซียว เจ้าฟื้นแล้วอย่างนั้นหรือ เซียวเซียวหัวเราะคิกคัก ก่อนจะตอบว่า แน่นอนสิ ข้ามีวิญญาณยุทธคู่นะ เห็นได้ชัดว่าข้ามีความสามารถมาก พวกเจ้าคิดว่าข้าต้องพักนานแค่ไหนจากการแข่งขันนัดเล็กๆแบบนั้น ความจริงแล้วไม่มีอะไรผิดปกติกับข้าเลย เอาล่ะ ไปกันเถอะ ข้าจะเลี้ยงอาหารกลางวันพวกเจ้าสองคน วันนี้มาทานอะไรอร่อยๆกันเถอะ เพื่อให้เราจะมั่นใจว่าจะได้รับสารอาหารเป็นอย่างดี แล้วเราจะอัดเจ้าพวกนั้นในตอนบ่าย จนพวกเขาดูแลตัวเองไม่ได้เลย อีอีอี หัวอี้หาวยิ้ม แล้วขยับมือขวาไปข้างหน้าอีกครั้ง วางตรงก็วางมือบนมือของหัวอี้หาวอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ ในขณะที่เซียวเซียวก็วางมือไว้ด้านบนสุด ทั้งสามคนมองหน้ากัน และรอยยิ้มที่มั่นใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพวกเขา ก่อนจะพูดออกมาพร้อมกันว่า เราจะเป็นผู้ชนะ เวลาอาหารกลางวันเพิ่งเริ่มต้น นักเรียนจึงยังมาไม่มากนัก ทันทีที่พวกเขาบอกว่า พวกเขาจะเป็นผู้ชนะ เสียงแหลมของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นว่า ช่างน่าไม่อายจริงๆ เจ้าไม่โอ้อวดเกินไปหน่อยหรือไง ผู้ชนะจะเป็นนักเรียนห้องที่5ของพวกเราอย่างแน่นอน ทั้ง3คนของหัวอี้ฮาวหันไปรอบๆพร้อมกัน เพื่อดูนักเรียนใหม่3คนที่กำลังเดินเข้ามาหาพวกเขา คนที่อยู่ตรงกลางคือไต้หวาปินศัตรูส่วนตัวของหัวอี้ฮาวในทางกลับกัน คนที่พูดออกมาก่อนหน้านี้คือ เด็กผู้หญิงผมดำซึ่งยืนอยู่ทางซ้ายมือของไต้หวาปิน ผู้หญิงคนนี้มีนัยตาที่พิเศษมาก ตาซ้ายและตาขวาของนางแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยตาซ้ายของนางจะเป็นสีฟ้าอ่อน ในขณะที่ตาขวาจะเป็นสีเหลืองอ่อน ขณะที่นางเพ่งสายตาไปทั้งสามคน ในตาของนางก็กลายเป็นรอยกรีดแนวตั้งโดยไม่คาดคิด ทำให้นางดูแปลกมาก ไต้หวาปินมีสีหน้าเคร่งขรึม แต่เขายังคงนิ่งเงียบ หลังจากกวาดสายตามองไปยังทั้งสามคนแล้ว เขาก็เดินเข้าไปในโรงอาหารอย่างภาคภูมิใจ ในทางกลับกัน ผู้หญิงผมดำส่งเสียงข่มขู่พวกเขาอย่างดูถูก แต่ผู้หญิงอีกคนในกลุ่มซึ่งมีผมยาวสีชมพูก็ยิ้มให้พวกเขา แต่รอยยิ้มของนางมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก มากจนเหมือนจะซึมเข้าไปในกระดูก เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมทีมของไต้หวาปิน หวังตงและเซียวเซียวกำลังจะระเบิดอารมณ์ แต่พวกเขาถูกหัวอี้ห่าวหยุดไว้ก่อน ไต้หวาปินจำเขาไม่ได้อย่างแน่นอน และหลังจากการต่อสู้ในใจของหัวอี้ห่าวก่อนหน้านี้ เขาก็สามารถสงบสติอารมณ์เมื่อได้พบไต้หวาปินอีกครั้ง สงครามคำพูดนั้นไร้ความหมาย มาตกลงกันในสนามประเมินหลังจากอาหารกลางวันกันเถอะ หลังจากพูดอย่างเฉยเมย หัวอี้ห่าวก็เดินเข้าไปในโรงอาหารพร้อมกับเพื่อนๆของเขา หากเป็นวันธรรมดา หัวอี้ห่าวจะไม่กินอาหารที่ราคาแพงที่สุดในโรงเรียนอย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีคนเลี้ยงเขาก็ตาม มันมีราคาที่แพงเกินไป แต่วันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เซียวเซียวได้ใช้พลังเกินขีดจำกัดในเมื่อวาน และร่างกายของนางก็ต้องการได้รับการบำรุง ในท้ายที่สุด เซียวเซียวไม่สามารถเลี้ยงอาหารพวกเขาได้ เนื่องจากหวังตงได้เป็นคนจ่ายเงินแทนแล้ว ไม่ใช่หัวอี้ห่าวไม่อยากจ่าย แต่เขายอมแพ้หลังจากเห็นตัวเลขบนใบเสร็จ เงินที่เขาสะสมจากการขายปลาย่างเป็นเวลา 2-3 เดือนที่เขาอยู่ที่โรงเรียนก็ยังไม่เพียงพอสำหรับจ่ายค่าเล่าเรียนในภาคเรียนถัดไปเลย นอกจากนี้ค่าเล่าเรียนที่จำเป็นสำหรับชั้นปีที่2ก็ยังแพงกว่าเดิมอีกด้วย ทางด้านทีม3คนของไต้หวาปินก็กินอาหารที่ดีที่สุดในโรงอาหารเช่นเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายไม่ได้อยู่ไกลกันนัก และกลิ่นอารมณ์จางๆก็แทรกซึมเข้าไปในอากาศแล้ว เพียงแต่ไม่มีใครกล้าเริ่มการต่อสู้ ท้ายที่สุดแล้ว การแข่งขันของพวกเขาในช่วงบ่ายมีความสำคัญมากกว่า หลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ทีม3คนของหัวอี้ห่าวก็มายังสถานที่ที่เงียบสงบริมทะเลสาบเทพสมุทรเพื่อศึกษากลยุทธ์ของการต่อสู้บางอย่างสำหรับการแข่งขันในตอนบ่าย พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาก และมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะไม่รู้สึกประหม่า แม้ว่าพวกเขาจะเป็นแค่นักเรียนใหม่ แต่การแข่งขันชิงชนะเลิศครั้งนี้มีความสำคัญสูงสุดสำหรับพวกเขา รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้สามารถตัดสินผู้ชนะนัดสุดท้ายของการแข่งขันได้ ถึงเวลาแล้วไปที่สนามประเมินกันเซียวเซียวพูดออกมา ตกลงหัวอี้หาวพยักหน้าในขณะนั้นหวังตงก็พูดขึ้นว่าอี้หาวกอดข้าหน่อยสิ ดวงตาของเซียวเซียวเบิกกว้างขึ้นในทันทีแต่นางก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นความอาฆาตที่เยือกเย็นปรากฏขึ้นในดวงตาของหวังตง หัวอี้หาวและหวังตงมีความเข้าใจที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่างกันร่างกายของเขาสั่นและเขาก็เข้าใจทันทีว่าหวังตงหมายถึงอะไร ก่อนจะพูดว่าหวังตง หวังตงก็ยิ้มอย่างเฉยเมยและมีแสงเย็นวาบผ่านดวงตาของเขาแต่น้ำเสียงของเขาก็อ่อนโยนมากถ้าเราไม่ลองเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ หัวอี้หาวสูดหายใจเข้าลึกๆและหยุดพูดจากนั้นเขาก็กางแขนก่อนจะสวมกอดหวังตง สนามประเมินดูเงียบสงบมากจนน่าขนลุกแม้ว่าพวกเขาจะมาถึงรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันแบบแพ้คัดออกของการประเมินนักเรียนใหม่แล้วแต่ก็ไม่มีนักเรียนเข้าชม โรงเรียนสื่อไลเคอร์พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาองค์ประกอบของความเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับความสามารถของนักเรียนดังนั้นนักเรียนจึงไม่สามารถเข้าชมการประเมินของผู้อื่นได้อย่างแน่นอน นักเรียนที่ไม่ได้เข้าร่วมการประเมินจะต้องกลับไปเรียนดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่จำนวนนักเรียนน้อยที่สุดในสนามประเมินแต่การขาดหายไปของนักเรียนก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนมาร่วมงานเพียงน้อยนิด อาจารย์เกือบทั้งหมดที่ไม่มีสอนต่างมารวมตัวกันที่สนามประเมินเพื่อรอดูนัดชิงชนะเลิศ แม้แต่เหยียนเซาเจ๋อผู้อำนวยการโรงเรียนสื่อไลเคอร์ก็ยังมาดูการแข่งขันนี้ด้วยตัวเองพร้อมกับตู้เว่ยหลุนและอาจารย์คนอื่นพวกเขาก็เดินขึ้นไปบนเวทีสูงแล้ว แม้ว่านี่จะเป็นเพียงการประเมินนักเรียนใหม่ซึ่งจัดขึ้นหลังจากเริ่มเรียนได้3 เดือนแต่นักเรียนเกือบทั้งหมดจากลานด้านนอกของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ก็ได้เปิดเผยความสามารถของพวกเขาในระหว่างการประเมินนักเรียนใหม่นี้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงได้รับการยกย่องอย่างสูงจากโรงเรียนและได้รับการดูแล เหตุผลที่ผู้อำนวยการเหยียนเซาเจ๋อมานั้นเป็นเพราะความแข็งแกร่งของนักเรียนใหม่ในปีนี้โดยปกติ แม้แต่นักเรียนของโรงเรียนเซอร์ไลเคอร์ก็ต้องใช้เวลา3 ปีหรือมากกว่านั้นจึงจะมี3วงแหวนยานได้ ในขณะเดียวกัน จำเป็นต้องมีการฝึกฝนของระดับ3วงแหวนยานสำหรับนักเรียนชั้นปีที่3ถึงจะสามารถเลื่อนตำแหน่งไปเป็นนักเรียนชั้นปีที่4ได้ แต่นักเรียนใหม่3คนที่อยู่ในระดับ3วงแหวนนี้ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้พวกเขาจึงมั่นใจว่าจะสามารถเข้าสู่ลานด้านในได้ในอนาคต แม้แต่เหยียนเซาเจ๋อก็อยากเห็นว่าทีมใดใน2ทีมนี้จะเป็นผู้ชนะของการประเมินนักเรียนใหม่ในปีนี้ ซึ่งทีมที่เขาให้ความสนใจมากที่สุดคือทีมหัวอี้ฮาวเนื่องจากรายงานของตู้เว่ยหลุนด้วยการอาศัยความแข็งแกร่งของมหาวิญญาจารย์2คนและ1วิญญาจารย์ทีมของหัวอี้ฮาวสามารถเอาชนะทีมนิ่งเทียนและทีมเสี่ยวหวันเย่ซึ่งเป็นอัคราจารย์ได้ทั้งคู่นอกจากนี้ความสามารถของหวังตงและเซียวเซียวสามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าน่าทึ่ง เทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงของหวังตงเป็นวิญญาณยุทธที่ไม่มีใครเทียบได้แม้แต่ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เอง ในทางกลับกันศักยภาพของเซียวเซียวในฐานะวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ยิ่งใหญ่กว่า วิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่เป็นสิ่งที่หาได้ยากในสมัยแรกๆบนดินแดนโต้หลัวและสิ่งนั้นยังคงจริงมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของโลกแต่ปัจจุบันโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีเพียงแค่นักเรียน3คนเท่านั้นรวมถึงเซียวเซียวที่มีวิญญาณยุทธคู่แต่นักเรียนอีก2คนได้กลายเป็นศิษย์ลานด้านในแล้วและพวกเขาทั้งหมดก็ได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน10อันดับแรกจากนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียน สำหรับหัวอี้ฮาวโต้เว่ยหลุนก็ได้อธิบายสถานการณ์ของเขากับผู้อำนวยการเหยียนเซาเจ๋อว่า หัวอี้ฮาวมีวิญญาณยุทธกายที่หาได้ยากซึ่งเป็นวิญญาณยุทธประเภทจิตญาณแต่โชคไม่ดีที่เขาไม่ได้รับการดูแลที่ดีส่งผลให้เขาอยู่ในระดับ17เท่านั้นนอกจากนี้เขามีวงแหวนยานเพียง10ปีเท่านั้นแม้ว่าเขาจะมีความสามารถค่อนข้างดีแต่ข้อบกพร่องในตอนเริ่มต้นของการฝึกฝนของเขาไม่สามารถแก้ไขได้ ในเวลาเดียวกันยังมีคำถามอีกว่าหัวอี้ห่าวจะได้รับแหวนยานที่แข็งแกร่งเพียงพอหรือไม่ในฐานะผู้ถือครองวิญญาณยุทธประเภทจิตญาณด้วยเหตุสุดวิสัยนี้โต้เว่ยหลุนจึงได้ใส่เครื่องหมายคำถามไปรอบๆในขณะที่พูดชื่อของหัวอี้ห่าว และได้แสดงความไม่เต็มใจที่จะให้หัวอี้ห่าวเป็นศิษย์หลักของโรงเรียน เหยียนเซาเจ๋อยังคงมั่นใจกับวิธีที่ตู้เว่ยหลุนจัดการสิ่งต่างๆในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาตู้เว่ยหลุนมีสายตาที่เฉียบแหลมมากในขณะที่ทั้งคู่มีความยุติธรรมและเป็นกลางในเวลาเดียวกัน เขาได้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทั้งหมด รวมถึงการดูแลนักเรียนดีเด่นจำนวนมาก แต่เหยียนเซาเจ๋อไม่ใช่ผู้อำนวยการคนเดียวของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เขาเป็นผู้อำนวยการแผนกวิญญาณยุทธ แต่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็มีผู้อำนวยการแผนกอาวุธวิญญาณด้วย ผู้อำนวยการทั้งสองร่วมกันจัดการทุกอย่างภายในโรงเรียน แน่นอนว่าเหยียนเซาเจ๋อผู้ซึ่งควบคุมแผนกวิญญาณยุทธมีอำนาจมากกว่าเล็กน้อยระหว่างผู้อำนวยการทั้งสอง แต่แผนกอาวุธวิญญาณเป็นอิสระซึ่งมีความสามารถในการแข่งขันกับแผนกวิญญาณยุทธด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่มีอำนาจเหนือกว่าแผนกอาวุธวิญญาณมากนัก นอกเหนือจากผู้อำนวยการทั้งสองคนแล้วแผนกวิญญาณยุทธและแผนกอาวุธวิญญาณต่างก็มีรองผู้อำนวยการของตนเองซึ่งรับผิดชอบดูแลลานด้านนอก นอกจากนี้ เหยียนเซาเจ๋อและคู่หูเขาในแผนกวิญญาณยุทธเน้นกำลังความสามารถของพวกเขาที่ลานด้านในมากกว่า เนื่องจากลานด้านในเป็นแก่นแท้ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยเหตุนี้ปกติแล้วพวกเขาจึงไม่สนใจเรื่องต่างๆในลานด้านนอกมากนัก ผู้อำนวยการแผนกวิญญาณยุทธของลานด้านนอกยังเป็นรองผู้อำนวยการของโรงเรียนอีกด้วย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการสอนนักเรียนชั้นปีที่ 5 และปีที่ 6 เขาเลือกนักเรียนที่ยอดเยี่ยมจากลานด้านนอกเพื่อเป็นศิษย์ของลานด้านใน ในขณะที่ส่งศิษย์เหล่านี้ให้ผ่านการประเมินที่เข้มงวดหลายประเภท แต่เขาไม่ได้จัดการเรื่องอื่นๆมากมาย นอกเหนือจากผู้อำนวยการจากลานด้านนอกแล้ว คนที่มีอำนาจมากที่สุดในแผนกวิญญาณยุทธคือโต้เว่ยลุน ในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษาแผนกวิญญาณยุทธของลานด้านนอก โต้เว่ยหลุน มีอำนาจมากมายมหาศาล แต่ไม่มีคู่แข่งสำหรับตำแหน่งของเขา ในช่วง 20 ปีของการสอน เขาได้อุทิศตนอย่างหนักให้กับแผนกวิญญาณยุทธอย่างมีมโนธรรม ด้วยเหตุนี้เหยียนเซาเจ๋อจึงมั่นใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขาดูแลสิ่งต่างๆ และเชื่อมั่นในการตัดสินใจของโต้เว่ยหลุนอย่างเต็มที่ เมื่อเขาพูดถึงนักเรียน เว่ยหลุน เจ้าชอบใครในการแข่งขันในวันนี้ เหยียนเซาเจ๋อถามออกมาด้วยรอยยิ้ม โต้เว่ยหลุนหัวเราะเล็กน้อย ก่อนจะตอบว่า ข้ามั่นใจเล็กน้อยในทีมของไต้หวาปิน แม้ว่าทีมของหัวอี้ฮาวจะสามารถเอาชนะ2ทีมที่นำโดยนักเรียนใหม่ที่อยู่ระดับอัคราจารย์ญาณแต่ความแข็งแกร่งโดยรวมของทีมไต้หวาปินค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าทีมหัวอี้ฮาวอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนร่วมทีม2คนของเขา พวกนางทั้งคู่ค่อนข้างแข็งแกร่งทั้ง3คนมีโอกาสที่ดีที่จะเข้าไปในลานด้านในได้ในอนาคต เหยียนเศร้าเจ๋อยิ้มและพยักหน้าแต่ในขณะนั้นเองโจโจก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า ในเมื่อผู้อำนวยการตู้คิดว่าไต้หว่าปินจะชนะงานข้าจะบอกว่าอีกทีมจะเป็นฝ่ายชนะเอง เหยียนเศร้าเจ๋อไม่ได้หันไปมองแต่ร่องรอยของรอยยิ้มก็ได้ปรากฏบนใบหน้าของเขาแล้วก่อนจะพูดว่าเฉียนตัวตัวทำไมคนอย่างเจ้าถึงวิ่งมาที่นี่ได้ ทันทีที่ข้าได้กลิ่นโลหะจากเจ้าข้าก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเจ้า ผู้มาใหม่เป็นชายอายุ50ปีที่แข็งแกร่งเขาไม่มีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าแต่เขามีผมสีขาวเต็มศีรษะซึ่งดูคล้ายกับเข็มเหล็กทำให้เขาดูเป็นคนมีประสบการณ์มากมายในชีวิตร่างสูงแข็งแกร่งของเขาดูราวกับว่ามันถูกแกะสลักมาจากหินแกรนิต และเขาสูงอย่างน้อย 2.2 เมตร ไหล่ที่กว้างและกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งของเขาดูเหมือนจะไม่อ่อนแรงตามอายุเลย ในขณะที่ผิวสีทองเขาเปล่งประกายแวววาวราวกับโลหะ อ่านเนื่องมาจากแสงอาทิตย์และกลิ่นที่รุนแรงของโลหะที่ลอยออกมาจากร่างกายของเขา แต่คนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาคืออาจารย์โจอี้ที่เคยพาหัวอี้หาวไปพบนั่นคือฟ่านอี เหยียนเศร้าเจ๋อไม่ได้มองกลับไปแต่โต้เว่ยหลุนได้หันไปมองแล้วร่องรอยความประหลาดใจก็กระพริบผ่านดวงตาของเขา เขารีบโค้งคำนับด้วยความเคารพพร้อมพูดว่ารองผู้อำนวยการเฉียนท่านเป็นอย่างไรบ้างอะไรทำให้ท่านมาที่นี่ได้ เฉียนตัวตัวนั้นมีนิสัยที่ดีมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเสมอ เขาเป็นรองผู้อำนวยการแผนกอาวุธวิญญาณผู้ดูแลกิจกรรมประจำวันภายใน เขามีตำแหน่งที่สูงส่งในแผนกอาวุธวิญญาณและมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่อยู่เหนือเขา ตำแหน่งของเขาในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นสูงกว่าตู้เว่ยหลุนเล็กน้อย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นรอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ